สวัสดีค่ะกลับมาพบกับพวกเราสองคนกันอีกเช่นเคยนะคะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ในที่สุดก็ถึงเวลาแล้วที่
พี่จะมาขายคลิปให้มีนบ้าง
<laughs>
<laughs> จริงๆแล้วอะคือส่วนตัวพี่นะ พี่ก็เป็นแบบ เบบีก็คือแบบมีความรักในตัวของ ปะปีแล้วก็น้องกันนะคะมากๆ
อืม
แต่ว่าคือที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ทำมาหลายคลิปแหละแต่เนื่องจากว่ามันอาจจะติดปัญหาด้านลิขสิทธิ์อะไรแบบนี้ทำให้เราไม่สามารถที่จะเอามา
อืม อืม
ลงใน YouTube ได้ใช่ค่ะ
ลงช่องได้
แต่ว่าอันนี้เราก็ หวังว่าเราจะได้ลงนะมัน <laughs> เนื่องจากมันเป็นงานที่ใช่ที่น้องกันเนี่ยเขาเพิ่งไปถ่ายแฟชั่นมาเป็นแฟชั่นนาฬิกาแบรนด์นึงนะคะ
<laughs> ลงได้ ลงได้แหละ อืม ใช
แล้วก็
่
คลิปนี้เนี่ยมันมีชื่อว่าเมื่อ GQ ให้กันมาตอบคำถามแบบกันเอง
อ่าแบบกันเอง
เดี๋ยว ใช่เราก็มาดูกันว่าน้องหนูแคระที่น่ารักกระปุกกระปิกของเจ้
<laughs> น้องหนูแคะคืออะไร
แต่ถ่ายแฟชั่นออกมาบอกก่อนว่าแบบแซ่บมากแต่เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าน้องจะให้สัมภาษณ์กับคลิปนี้ว่าไงค่ะไปดูกันเลยค่ะ
อืม ไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีครับกันอรรถพันธ์นะครับ ได้กลับมาเล่นซีรีส์คู่กับพี่ออฟอีกครั้งรู้สึกยังไงบ้าง
อืม
ยากอะกลับมาเล่นซีรีส์กับแบบอีกครั้งก็สิ่งหนึ่งที่ครั้งหนึ่งในชีวิตต้องทำให้ได้คืออะไร เรื่องนี้แล้วกัน พยายามจะ อีก 20 ปีข้างหน้า
อ่ะ
เดี๋ยว
คิดว่าตัวเองจะ
ไฮไลท์ไฮไลท์ไงไฮไลท์ไฮไลท์ไฮไลท์ใจเย็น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 
โอเค
ก็ถือว่าตอนนี้ที่ทำอยู่แล้วก็รู้สึกว่ามันโอเคมากๆครับแล้วก็ยังอยากจะทำไปเรื่อยๆ
อื
GQ Thailand นะคะเป็นของ
ม
GQ Thailand
สวัสดีครับกันอรรถพันธ์นะครับวันนี้ก็จะมาตอบ
น้องกัน
20 คำถามนะครับจากแฟนๆนะครับเบบีนะครับที่มาเขาเรียกว่า
อืมเขียนแล้วส่งกูไปห้องเนี่ย
มาถามกันนะครับในไลฟ์ GQ นะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มข้อที่
ยังไม่ได้เขียนไป
1 กันเลยนะครับว่าเขาถามอะไรกันบ้างนะครับข้อแรกนะครับมีเรื่องราวดีๆปี 2020 ที่ผ่านมาอยากเล่าให้ทุกคนฟังไหมกันเชื่อว่าปีที่แล้วก็มีหลายๆเรื่องที่กันได้ทำในสิ่งที่กันไม่เคยทำอะไรเงี้ยครับเช่นออกซิงเกิลเป็นของตัวเอง
อืม อืม
ไม่รักไม่ลง
ร้องเพลงไม่คิดว่าเราเป็นคนที่ไม่กล้าร้องเพลงจนวันหนึ่งเราจะได้มีซิงเกิลเป็นของตัวเองนะครับ
ดูยิงดู
สวย
อันนี้น่าจะเป็นเรื่องราวดีๆนะครับในปี
ยินดี
2020 นะครับอยากฟังนะครับไปฟังได้ไม่รักไม่ลงนะ
มา
ใช่ค่ะทาง YouTube Channel นะคะ
<laughs> ข้อที่ 2 คิดว่าตอนนี้ตัวเองประสบความสำเร็จในชีวิตไปแล้วกี่เปอร์เซ็นต์และยังมีอะไรที่อยากทำอีกไหมกันคิดว่า ก็มาเรื่อยๆดีกว่าก็ถือว่าตอนนี้ที่ทำอยู่แล้วก็รู้สึกว่ามันโอเคมากๆครับแล้วก็ยังอยากจะทำไปเรื่อยๆข้อต่อไปนะครับในวันที่เจอเรื่องแย่ๆมีวิธีไหนทำให้ตัวเองดีขึ้นบ้างไหมในวันที่เจอเรื่องแย่ๆครับกันเป็นคนติดเพื่อนอะไรเงี้ยเราก็จะเจอเพื่อน
อืม อืม
ใช่เขาเป็นคนขี้เหงา
คุยกับเพื่อนแชร์ให้เพื่อนฟังแต่ส่วนมากก็ถ้าจะคิดก็จะคิดแป๊บเดียวในเรื่องที่อันไหนที่สมมุติว่าเราได้ยินมาหรือว่าอันไหนที่มันไม่จริงหรือว่าเรารู้สึกแย่อะไรเงี้ยเราก็เลิกไม่ต้องคิดมันมากอะไรเงี้ยแล้วก็หาอะไรที่เรา
อืม
ดีแล้วลูก
ชอบสนุกอะไรเงี้ยทำครับอย่างเช่นช้อปปิ้ง
อืม <laughs>
สิ่งหนึ่งที่ครั้งหนึ่งในชีวิตต้องทำให้ได้คืออะไร สิ่งหนึ่งที่ครั้งหนึ่งในชีวิตต้องทำให้ได้คืออะไร เรื่องนี้แล้วกันพยายามจะเก็บเงินกันว่าอันนี้มันเป็นเรื่องที่กัน
แค่หนูเลือกช้อปปิ้ง
ปะปีเตือนเขาตลอดเออ
แบบคิดมานานแล้ว แล้วก็พยายามที่จะแบบว่าทำอะไรเงี้ยสิ่งหนึ่งในชีวิตที่ต้องพยายามทำให้ได้ก็คือเรื่องนี้ครับเก็บเงินครับก็ซื้อของให้น้อยลงแล้วก็เก็บเงินให้มากขึ้นครับ
อืม
ออกไปข้างนอกไม่ได้ อยากให้น้องแนะนำแฟชั่นใส่ work from home หน่อย เรียนออนไลน์ โอ้โห เรียนออนไลน์จริงจะใส่อะไรก็ได้นะ แบบว่าสบายๆอย่างเงี้ย ที่อยู่บ้านเราแต่งตัวสบายๆก็ได้ แต่ว่าที่จริงชุดนอนก็ได้นะ ถ้าชุดนอนน่ารักน่ารักเงี้ยใส่เรียนออนไลน์ก็ได้นะครับ ถ้ามีโอกาสได้ทำอะไรเวลาว่างจะเลือกทำอะไรที่ไม่ใช่ไปเที่ยว
อืม
อู้เหมือนรู้เลยว่าถ้ามีเวลาว่างเราจะเลือกอะไร
ไปเที่ยว
ดักแล้วดักดัก
ดูหนังเหรอ ดูหนังทำอาหารอะไรเงี้ย เพราะว่าทำอาหารเราก็เคยทำตอนช่วงแบบว่าปีที่แล้วที่ต้องอยู่บ้านใช่ไหม
อ
อืม
ครับ เราก็มีทำอาหารบ้างก็รู้สึกว่าสนุกดีก็อาจจะดูหนังทำอาหาร
ืม ทำขนมหมงขนมหวาน
เอาเหรอเอาเหรอ
ไม่รู้พูดอะไรอะ
อ๋อส่งไปให้ปะป
ครับก็น่าจะไป
อ๋ออ๋อเห็นคลิปอยู่เนี่ย
ีเออ
อีก 20 ปีข้างหน้าคิดว่าตัวเองจะเป็นยังไงบ้างคะถ้ายังทำงานตรงนี้ได้อยู่ก็จะทำนะครับ
21 35 อายุเท่าไหร่ 40 กว่า
เพราะว่าชอบแล้วก็โหคงก็ต้องแก่กว่านี้แล้ว20
อืม
ปีข้างหน้า แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงยังคิดไม่ออกเลยครับนั่นแหละครับ ยังคิดไม่ออก
<laughs>
ไอดอลในการแสดงของกันคือใคร ชอบพี่นุ่นศิรพันธ์ครับ ชอบพี่นุ่นครับ เพราะว่าตอนนั้นกันจำได้ว่าพี่เขาเล่น
อืม
อืม
เรื่องอะไรเกี่ยวหนังผีอะแล้วกันดูหูพี่เขาทุ่มเทมากแล้วเราเห็นแล้วเรารู้สึกหูอยากเล่น
แต่
แบบพี่เขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับก็ชื่นชอบพี่
อืมนุ่นศิรพันธ์ก็
แต่น้องก็แสดงเก่งนะไอ้เรื่อง Gifted อ่ะ
ใช่
ถ้ามีโอกาส
ใช
อื่
ได้เล่นภาพยนตร์อยากเล่น
ม
character ไหนหรือภาพยนตร์แนวไหน ให้มีโอกาสนะครับก็รับครับเล่นภาพยนตร์เพราะอยากเล่นครับ แล้วก็เรื่อง character หรือว่าภาพยนตร์แนวไหนที่จริงก็ได้หมดเลยครับ แต่ว่าค่อยมาดูกันว่าจะผู้กำกับที่เขาเห็นแล้วก็อยากให้กันเล่นเนี่ยจะเป็นแนวไหนอะไรเงี้ยแล้วก็
อืม
ดูกันอีกทีว่ายังไงแต่ที่จริงๆแค่ถ้าเป็นหนังเข้ามาก็อยากเล่นละครับ
อืม
ถ้ามีโอกาสหนูอยากเล่นบทอะไรอีก
อืมหน
อืม
ู
เลือกบทไม่ค่อยเก่งแต่ว่าเล่นได้หมดที่จริงชอบเล่นอะไรแบบลึกๆลับๆแบบลึกลับไม่ใช่ลึกๆลับๆลึกลับแล้วก็แบบว่าอะไรที่แบบรู้สึกว่ามันท้าทายที่แบบไม่ใช่คนปกติอะไรเงี้ยมันก็จะสนุกดี
อืม
ได้กลับมาเล่นซีรีส์คู่กับพี่ออฟอีกครั้งรู้สึกยังไงบ้าง
อืม
ได้กลับมาเล่นซีรีส์กับบ๊อบบี้อีกครั้งก็ดีใจครับ แล้วก็รู้สึกว่าเราได้ทำงานกับคืนที่เราแบบว่าสนิทแล้วก็ทำงานร่วมด้วยมาตั้งแต่แรกอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าได้
อ ม
ร่วมงานด้วยมาแต่แรกน้องจะพูดอย่างนั้นแหละ
กลับมาเล่นอีกครั้งก็ดีครับอยากถามกันว่า
เอาไป
<laughs> งานร่วมด้วย
มีกระเป๋ากี่ใบกระเป๋ากี่ใบ ไม่รู้เหมือนกันครับ ไว้เดี๋ยวนับแล้วจะมาบอกนะข้อนี้ ไว้เดี๋ยว GQ รอบหน้ามาแล้วเดี๋ยวจะมาตอบคำถามนี้
เออ
ถามเคล็ดลับในการแต่งตัวให้ดูดีในแบบของกันหน่อย
ว่าไป
กันว่าเราเอาที่เราใส่แล้วแบบมั่นใจอะไรเงี้ย เพราะกันรู้สึกว่าแนวการแต่งตัวของแต่ละคนมันก็อาจจะแบบไม่เหมือนกันอะไรเงี้ย กันรู้สึกว่าถ้าอันไหนที่เรารู้สึกว่ามันโอเคกับเรา แล้วก็ใส่เราดูดีอะไรเงี้ย ก็ออกไปเลยครับ เราจะได้มั่นใจ
อืม
ในปีนี้ตั้งใจจะปรับเปลี่ยนอะไรจากปีที่ผ่านมาคะและเมื่อไหร่เจอกันหน้าก็อยากเจอเหมือนกันนะครับถ้าปรับเปลี่ยนก็คงจะทำอะไรหลายๆอย่างที่เราคิดว่าในปีที่แล้วเราคิดว่ามันยังไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ยครับก็ปีนี้ก็เราจะมาเริ่มใหม่ หมดโควิดรอบนี้มีแผนอยากไปเที่ยวไหนไหมถ้าไปต่างประเทศได้ก็คงจะไปเกาหลีอีกหนึ่งรอบไปเจออะไรอย่าง
เราก็อยากไป
<laughs>
เงี้ยครับ
ไปบ่อยมาก
ถ้าสมมติในประเทศไทยก็อาจจะไปทะเลอีกครับชอบไปครับตอนนี้น้องกันอินกับการแต่งตัวแบบไหนก็ที่จริงก็แต่งตัวสบายๆครับแล้วก็มีบางแบบว่าบางอย่างที่ item บางอย่างที่เราชอบอะไรเงี้ยเราก็จะซื้อบ่อยที่จริงก็ชอบทุกอย่างนะครับชอบไปหมดเลยครับแล้วก็นาฬิกาด้วยครับอันนี้ก็ชอบเหมือนกันครับ
อืม
อืม
ถ้ามีโอกาสเจอเบบีหลังจากสถานการณ์ดีขึ้นอยากชวนเบบีทำอะไรก็น่าจะมีนัดรวมกันแบบว่าที่เราเคยทำกันทุกปีอะไรเงี้ยพูดคุยอย่างเงี้ยเพราะเราไม่ได้ทำกันนานเชื่อว่าเบบีหลายๆคนก็อยากเจอเราสองคน
เจอเบบี อืม
อยากเจอ
แล้วก็เราสองคนก็อยากเจอเบบีเหมือนกันครับ อยากถามว่าปี 2021 แล้วน้องกันอยากบอกอะไรกับเบบีไหมก็เบบีครับขอบคุณมากๆเลยนะครับที่แบบว่าเอ็นดูกันแล้วก็ปะปีนะครับคือยแบบว่าสนับสนุนเราสองคนมาตลอดนะครับก็ขอให้
อ ม
2021 นี้นะครับอวยพรเบบีแล้วกันขอให้เบบีเนี่ยรักกันกับปะปีไปนานๆนะครับแล้วก็ขอให้อยู่ด้วยกันแบบนี้ไปนานๆแล้วก็เชื่อว่า
อื ม
2021 เนี่ยจะมีอะไรดีๆขึ้นแน่นอนครับขอบคุณเบบีมากๆนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับกับ
อืมเอ้า
20 คำถามกับการอ่านคอมเมนต์
รอ ยังแป๊บเดียวจังเลย 10คำถามแล้วเหรอ
โอ้ใช
GQ Hive เนี่ยครับในสัปดาห์นี้ครับ
่
อ๋อ
อ๋อแล้วก็ฝากผลงานของกันด้วยนะครับในปีนี้นะครับก็จะมีซีรีส์2
ซีรี
สอง
เรื่องนะ
ส์
เรื่อง
ครับนั่นก็คือเรื่อง
สงครามดอกไม้แล้วก็ Not Me
สงครามดอกไม้นะครับแล้วก็ Not Me เขาไม่ใช่ผมนะครับแล้วก็ฝากรายการด้วยนะครับรายการมาเล่นกันเถอะนะครับ Special นะครับแล้วก็รถโรงเรียน
อืม
School Ranger นะครับแล้วก็รถมือแม่ครับที่เล่นกับปะปีครับก็ฝากด้วยครับ น่าจะขนมขบเคี้ยวเนี่ยแหละครับเพราะว่าเขาชอบกินแต่
อืม
อืม
เคยทำคุกกี้ไปให้ทำรอบนึงแต่ครั้งนั้นไม่ประสบความสำเร็จเพราะว่า
ใช่
เราเพิ่งลองทำแล้วก็ มันกินไม่ได้เลยอะครับมันเหมือน
ปะพีบอกเหมือนกินแป้ง
อะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวลองทำใหม่แล้วกันครับ
อื
น่ารัก
ม น่ารักเลยน้องกันน่ะ
น่ารักมากคือน้องอ่ะ คือน้องอ่ะจริงๆน้องเข้าวงการมาตั้งแต่เด็กแล้วเหมือนที่เรารู้กันโกมินกุมาร
ใช่ใช่โกมิน
<laughs> แล้วทีเนี้ยคือด้วย
อืม
คือการแสดงของน้องอ่ะมันแสดงแบบเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นนักแสดงมืออาชีพคือ professional อ่ะเออเขาเล่นเราเข้าถึงบทอินคือพี่ชอบการแสดงของน้องกันอ่ะแล้วยิ่งมาเขามาเข้าคู่กับปะปีอ่ะ
อืม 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 อืม
มันทำให้เราเชื่อคือแม่หนูไม่มีอะไรจะพายแล้วว่าเขาพายกันเองโอ้
อืมเอาจะพายอะไร
<laughs> มัน
อยู่เป็นเบบีก็ดีนั่งเฉยๆก็พออย่าไปคิดอะไรเย่อะมีเรื่องอะไรก็แบบ
อืมใช่ใช
ถ้ามองในมุมที่เขา
เออ
ทางน้องออฟน้องทางออฟทางกันสื่ออะเราว่าแบบเบบีนั่งมองเฉยๆพอ
อื ม ใช่คือนั่งมองแล้วก็ยิ้มแล้วก็มีความสุขไปแค่นั้นพอใช่
เออถูกอย่าไปคิดอะไรเยอะแบบอย่าแบบไปอะไรเยอะโฟกัสในสิ่งที่เขาอยากให้เราเห็นให้เรามองแค่นั้น
อ๋อ ใช่ๆเราก็มีความสุขเนี่ยแหละแล้วก็เราก็แบบเชียร์เขาตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยให้กำลังใจทั้งสองคนแหละตลอดเวลาเลยทั้งน้องกันแล้วก็ปะปี
อื ม ดีดีคลิปนี้แบบเออได้มานั่งดูน้องกันบ้างเพราะว่าจริงๆรู้จักมานานแล้วแต่ว่าไม่ค่อยได้ติดตามอะไรเท่าไหร่กูดูแบบก็ดูดูไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยไม่ได้อะไรไม่ได้แบบติดตามแบบนอกนิตยสารถ่ายอะไรสัมภาษณ์อะไรอ่ะไม่ค่อยได้ดูอืม
อืมดีค่ะ อืม อา อื มๆ คือพี่อะเก็บไว้เลยนะอันเนี้ยเห็นมันดีดขึ้นมาแล้วแบบว่า
ก็ยังเก็บไว้ว่าต้องดูต้องทำเออ
เก็บไว้ว่าต้องมาดูกับมีนใช่ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่เรียวไงว่าเราเนี่ยมันแล้วแต่ก็แอบดูส่องในนิตยสารว่าแบบมันลงรูปอะไรไว้นะคือแบบว่าน้องแซ่บมากคือดูเท่มากหล่ออืม
อื ม อืม หล่อใช่ไหม ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งของน้องกันนะคะ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวให้พี่แพงหาเด็กๆของเขามาแบบป้อนเราหน่อย เพราะเขาอะรู้จักคนรู้จักชื่อ
<chuckles> โอเค
คือเราอะเห็นจำหน้าได้ เราเคยเห็นจำหน้าได้แต่เราอะจำชื่อไม่ค่อยเก่งแต่พี่แพงมาพูดปุ๊บคนนั้นเนี่ยน้องนี่น้องนั่นน้องนู้นรู้จักทุกคน
รู้จักทุกคนเพราะว่าแบบนอกจากพี่จะชอบชื่นชอบแล้วก็ติดตามผลงานน้องๆแล้วอะน้องที่ทำงานเขาก็จะมีแบบ
เออ มีแกงมีกวนคุย
อามีแก๊งมีของเขาอะไรอย่างเงี้ยอืม
ก็เลยได้ขายเด็กๆกันไปน้องคนนั้นน้องคนนี
อาใช่ เป็นความสุขของคนแก่นิดหนึ่งแหละ <laughs>
้ ไม่ โอ๊ยไม่คุยด้วยแล้ว
โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้านะคะ
เฮ้ย วันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
อาค่ะบ๊ายบาย